อาจารย์ลงโซเชียลได้ไหมเนี่ย
น้องบอสมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ คลิปนี้ใช้เสียงไม่ได้อีกแล้วค่ะ ติดลีค่ะ ติดลีอย่างแรงนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ น้องบอสหล่อจังเลยค่ะ อุ้ยตาย <laughs> หล่อจนทั้งงานต้องเรียกหาน้องบอส ฉากนี้ก็จะประมาณว่าน้องมิ้นเรียกอาจารย์มาเต้นอาจารย์อาจารย์มาเต้นด้วยกันค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วก็มีน้องบอสอยู่ในนั้นนะคะ น้องมิ้นก็เลยแบบเออสงสัยอาจารย์อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ลงโซเชียลได้ไหมคะอาจารย์ อาจารย์ก็ตอบน้องมิ้นไปเลยว่า ลงได้ได้ลงเลยลงเลย เพราะว่าอาจารย์ไลฟ์สดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ต้องขออภัยในความติดริติดรินะคะทุกคน ฟังเสียงแม่ไปก่อนอีกแล้ว <laughs> ดูภาพประกอบไปก่อนนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะคือความอบอุ่นของค่ายไหทองคำนะคะ อบอุ่นมากๆ แม่ดูทีไรแม่ก็ชื่นใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆที่ไลฟ์สดนะคะให้ แม่ๆ FC แฟนคลับน้องบอสหรือ ทุกคนได้เห็นภาพความน่ารักความสดใสความอบอุ่นในค่ายให้กับทุกคนได้เห็นนะคะทุกคน ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะ แล้วอาจารย์ก็เต้นท่าปวดหัวทั้งคืนเลยนะคะ <laughs> ชอบอาจารย์นะเอออาจารย์น่ารัก น้องหมีนก็เต้นแบบสุดเลย น้องบอสก็เต้นสุดเลย ทุกคนเต้นสุดหมดนะคะขนาด JR เองยังโอ้โหเนาะเจ้าของงานเนาะเจ้าของงานวันเกิดเนาะก็ต้องสุดหน่อยเนาะน้อง JR ของเรา <laughs> สนุกกันจริงๆเลยค่ะ แม่ดูนี่ยังยิ้มตามเลย เออ ดูลูกชายเรานะคะ น้องบอสนะคะ <laughs> ตอนนี้ JR ก็ไปจับไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นักร้องนะคะ นักร้องนี่นักร้อง <laughs> น่ารักประทับใจที่สุดอบอุ่นที่สุดนะคะ ลูกชายเราก็แบบนะ อยู่นิ่งไม่ได้นะ นี่คือ เราต้องเต้นเนาะลูกเนาะเพราะเราอยู่สายเต้นนะ <laughs> เอาแม่จะไม่พูดแล้วนะ ให้ทุกคนดูภาพประกอบ เองเลยนะคะทุกคน สนุกมาก นี่ถ้ามีเสียงสนุกมากๆจริงๆ JR เจ้าของงานวันเกิดมาแล้วหล่อเฟี้ยว ฉากนี้น้อง JR แล้วก็ทุกคนก็เรียกแม่แอนนะคะ เรียกแม่แอนมาเต้นด้วยกันนะคะ แม่แอนก็น่ารักแล้วก็เต้นสนุกมาก <laughs> น่ารักมากค่ะแม่แอน แม่แอนสนุกแค่ไหนทุกคนดูเองนะคะ JR ประกาศเรียกอาจารย์แล้วค่ะอาจารย์ไปแล้วเต้น ถึงเวลาอาจารย์โชว์สเต็ปแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วค่ะทุกคน อาจารย์เต้นเท่มากสมกับเป็นอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ สนุกสนานกันทุกคนสนุกสนาน
สุดยอดนะฮะไม่มีเบา
เป็นไลฟ์สดของอาจารย์ช่วงท้ายๆนะคะ ทุกคนก็เลยสนุกมากๆเลยค่ะ อาจารย์อาจารย์ขอดูลูกชายหน่อย น้องบอสน้องบอสอาจารย์ก็ หันกล้องไปให้ทุกคนได้ดูเลยอาจารย์น่ารักมาก <laughs> เพลงก็จะประมาณโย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 อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอาคิดตามนะ สนุกมาก แม่ดูยังสนุกเลยทุกคน อาจารย์ค่ะ ขอชนแก้วค่ะ <laughs> ทุกคนบอกเลยสนุกมากๆ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะ